เล่านิทานให้แม่ฟังหน่อย
ฟังฟังฟัง
ครับฟังครับฟังฟังฟัง
ฟังฟัง
มาเล่าเลย
ยีราฟ ไป อยู่ ให้จากน้ำ และเด็กขับคนน้ำไป รถนี้สุดไปหา
อาเปาเล่านิทานให้แม่ฟังใช่ไหม
เด็ก เด็กเด็กโอย
อืม
ครับ เด็กหมา
อือฮึ
อันนี้ ครับ รถไฟ ต่อไปต่อไป
ครับ
นี่ไง แบกโคจก ของใส่รถ นี้ และรถน้ำมา รถบดและรถตักที่ดิน จบแล้วจบแล้ว
อืมนิทานเรื่องอะไรเนี่ย
ต่อไป ต่อไปต่อไป
อ่ะต่อไปต่อไป อ่ะเปิดหน้าต่อไป
ว้า
ว้าว
ว ไม่ใช่อยาก
อ่านเรื่องอะไรคะต่อไป
ว้าว ฮาชิตา
ว้าว อ่าน
ต่อปีติจักรยาน จักรยานสองคู่ แลกกันไปกี่ คนนี้ขี่ คนนี้ ปิด